คอลลาเจนจากไหมน้ำอยู่ได้นานเท่าไหร่คะ อยากให้ทุกคนนะคะได้ฟังคลิปที่ดรีมเปรียบเทียบ 7 ยี่ห้อนะคะ biostimulator มาก ๆ เลยค่ะ นั่นคือพระคัมภีร์ที่เรียกว่าหนักอึ้งสุด ๆ เลยเพราะว่า 1 ชั่วโมงครึ่งเลยค่ะ กว่าจะอธิบายจบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปเรียนรู้คลิปนั้นมาแล้วอะคือคุณจะฉลาดมากเลยค่ะ ฉลาดแล้วก็เท่าทันวงการ biostimulator มาก ๆ จนถึงขนาดว่าคุณสามารถไปเปิดโรงงานผลิต biostimulator มาขายหมอได้เลยอะ เอามาขายหมอดรีมได้เลยนะคะ แบบนั้นเลยค่ะ ที่อยากให้ฟังเพราะว่าเราจะได้เข้าใจในคลิปนี้ด้วยค่ะ คือมันจะมีอยู่หัวข้อหนึ่งนะคะ ที่ดรีมบอกไว้ว่าไอระยะเวลาของการออกฤทธิ์ของโครงสร้าง scaffold เนี่ย ที่เขาขายเราว่าอยู่ 6 เดือน 8 เดือน 12 เดือน 24 เดือนเนี่ยนะคะ ในความเป็นจริงแล้วอะระยะอันเนี้ยมันไม่ได้เท่ากับระยะผลลัพธ์ที่เราเห็นด้วยตานะ คือผลลัพธ์ของคอลลาเจนยกหน้าเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้อยู่นานเท่ากับตัวเลขที่เขาให้เรามาตามโฆษณานะ เพราะอะไร เพราะตัวเลขพวกนั้นนะคะ มันเกิดมาจากกลไกของ biodegradable period ค่ะ ของการที่เจ้าไอ้พวกโครงสร้าง scaffold พวกนี้จาก biostimulator มันเป็นสิ่งแปลกปลอมใช่ไหมคะ มันจะไปอยู่ในหนังหน้าเราสักพักหนึ่ง เพื่อสร้างโครงสร้างนั่งร้านแล้วก็ให้เซลล์เรามาเกาะนะคะ เซลล์เรามาเกาะก็ถูกบีบคั้นนะคะ ให้สร้างคอลลาเจนมาห่อหุ้มอะไรพวกนี้ ซึ่งเราก็จะเรียกไปว่าเหตุการณ์นี้มันคือ fibroplasia นะคะ กระตุ้นการสร้างพวกกลุ่มโปรตีนเอามาพัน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 นะคะ ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา เยอะมากจนถึงคำที่เรียกว่า fibrosis นั่นเองค่ะ ซึ่ง fibrosis จะเป็นพังผืดไหม หรือมันคือคอลลาเจน จะเรียกอะไรก็ได้เพราะคือตัวเดียวกันเลยนะคะอะการเกิด fibroplasia และ fibrosis มันคือปัจจัยสำคัญในการรักษาด้วยการใช้ biostimulator เนี่ยแหละ เราอยากฉีด biostimulator เราต้องการ fibrosis ค่ะ เป็นไปไม่ได้ที่เราบอกว่าเราจะไม่เอา fibrosis ก็ไม่ต้องฉีด biostimulator ไปฉีดอย่างอื่นนะคะ เพราะนี่มันคือแก่นแท้ไงของการใช้ biostimulator ไง ซึ่งมันเป็นฟิลเลอร์กึ่งถาวรนะคะ ทีนี้กลับมาที่หัวข้อของเราค่ะ หัวข้อที่ดรีมบอกว่า มันจะเป็นไอที่ตัวเลขของเขาเนี่ย มันเป็นแค่ตัวเลขวิเคราะห์นะคะ ว่าไอตัว scaffold เพราะกลไกการออกฤทธิ์ของเขามันคือการกระตุ้นให้การสร้าง fibroplasia ไง และโครงสร้าง scaffold ตรงนี้มันต้องอยู่ได้นานพอที่จะเกิด fibroplasia ซ้ำๆๆๆนะคะ ไอตัวเลขตรงนี้มันมาจากตรงนี้ไงนะคะ มาจากกลไกการออกฤทธิ์ตรงนี้ แต่มันไม่ใช่ตัวเลขของคอลลาเจนที่เกิดขึ้น มันจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ค่ะ ต้องแยกกันนะคะ ถูกปะอย่าสับสนนะดรีมบอกเลยค่ะ ไม่มีหมอคนไหนเขารู้หรอกว่าคอลลาเจนที่มันเกิดขึ้นใหม่จากไอ biostimulator มันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ค่ะ เพราะอะไร เพราะในร่างกายคนไข้หนึ่งคนค่ะ มันมีกลไกนะคะ เป็น factor ที่หลากหลายเป็น multifactorial เลยค่ะ ที่จะไปทำลายโครงสร้างของ scaffold เอยหรือทำลายโครงสร้าง scaffold หายไปหมดแล้วแหละ ก็เหลือแต่ไอตัว fibrosis ที่มันเกาะอยู่ใช่ไหมล่ะคะ เราไม่รู้ได้เลยค่ะว่าเอนไซม์ต่างๆ นานานะคะ มันจะทำลายโครงสร้าง fibrosis ที่เกิดขึ้นนี้ เมื่อไหร่อะวันไหนอะไม่มีใครบอกได้ค่ะ เพราะมันคือกลไกความเสื่อมโทรมของร่างกายเราเอง โอเค fibrosis ที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นโครงสร้างแน่นๆ คอลลาเจน firm ๆ ให้เราแล้วอยู่ในหนังหน้าเราก็จริงแล้วค่ะ แต่แล้วกลไกของโปรตีน denature ล่ะ ก็คือการเสื่อมสภาพของโปรตีนนะคะ ที่มันเกิดขึ้น พอโปรตีนที่มันเสื่อมสภาพนะคะ มันก็จะเปลี่ยนแปลง morphology ของมันนะคะ รูปทรงของมันจากเป็นโปรตีนที่เด้งเด้งดึงดึงเป็นไฟเบอร์ที่ firm อ่ะ มันก็จะกลายเป็นแบบย้วยๆ พอมันเป็นย้วยๆปั๊บ หน้าเราก็เหี่ยวห้อยเหมือนเดิมอะค่ะ ไอ้ตรงเนี้ยแหละ เราไม่รู้ไงว่าร่างกายของคนไข้อะมันจะ denature โปรตีนเมื่อไหร่ วันไหน กี่โมง เข้าใจไหม ดังนั้นค่ะ สรุปแล้วก็คือว่าเวลาที่เราซื้อ biostimulator นะคะ แล้วเราเห็นคำเคลมโฆษณาว่า 6 เดือน 8 เดือน 12 เดือน 24 เดือนอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไร เอาไว้เป็นแค่ตัวเลข reference เฉยๆ อ้างอิงเฉยๆ ค่ะ อย่าไปเอาอะไรกับมันมากนะคะ เพราะในชีวิตจริงแล้วค่ะ เราไม่รู้ว่าไอคอลลาเจนที่มันเกิดขึ้นที่เป็น fibroplasia หรือ fibrosis นะคะ ที่อยู่ในหนังหน้าเราที่ biostimulator มันทำขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราไม่รู้ได้ค่ะว่าโครงสร้างตรงนี้ความ integrity ของมัน ความแข็งแรงคงทนถาวร ไม่เปลี่ยนรูปทรงอะไรเงี้ยค่ะ ผลลัพธ์ตรงนี้มันจะนานเท่าไหร่ เราตอบไม่ได้ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับร่างกายแต่ละบุคคลค่ะ